กันต่อนะคุณผู้ชมฮะมีกรณีที่ว่า
ค่ะ
มีการใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงนะฮะผู้เสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพาราเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยจับคนที่เป็นมือยิงเนี่ยเป็นญาติกันกับคนตาย โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับกรณีที่มี คนร้ายเนี่ยก่อเหตุยิงหนุ่มวัยสามสิบแปดปีเสียชีวิตกลางสวนยางนะครับล่าสุดทางตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุอยู่ที่เป็นขนำกลางสวนยางบ้านม่วงหวานอยู่ซอยน้ำใจหมู่ที่สอง ตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ที่โดนยิงชื่อนายเอกสิทธิ์คงเกิดหรือว่าในตุ๊อายุสามสิบแปดปี ถูกยิงด้วยปืนลูกซองแบบระยะเผาขนเลยนะครับ ยิงทั้งหมดเนี่ยสามนัดนะครับปรากฏว่าในตุ๊นั้นเสียชีวิตนี่นะ ทีนี้มี ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุในตุ๊ผู้ตายเนี่ยได้ขับรถออกจากบ้านจากนั้นก็แวะร้านค้า ตอนประมาณทุ่มหนึ่งก่อนจะขับรถเข้ามาที่สวนยาง ซึ่งต่อมามีในแม็กได้ตามเข้ามาแล้วก็มีปากเสียงกันแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงในตุ๊จนตายนะครับ ทีนี้ล่าสุดในแม็กคนที่ก่อเหตุเนี่ยถูกกดดันจากตำรวจและติดต่อเข้ามอบตัวนะครับ ตำรวจก็นำตัวเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยในแม็กรับสารภาพบอกว่าได้เดินถือปืนเข้ามาในสวนยางจากนั้นถูกในตุ๊ผู้ตายเนี่ยด่าทอจึงเดินอ้อมไปทางด้านหลังกระท่อมซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผู้ตายยืนอยู่ประมาณห้าเมตรก่อนจะก่อเหตุยิงในตุ๊จนตายหลังก่อเหตุในแม็กก็ได้เดินลัดสวนยางไปที่บ้านของภรรยา แล้วก็ทิ้งรอยรองเท้าบูทนะฮะรวมถึงรองเท้าบูทที่ใส่ตอนก่อเหตุไว้ที่หน้าบ้านภรรยาหลังจากนั้นก็หลบหนีนะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามแรงจูงใจในการก่อเหตุนะฮะแต่ปรากฏว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ย ก็ไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้สอบถามกับ นายวารีรัตน์ผ่องแผ้วอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายตุ๊ผู้ตาย และ นะ ทางภรรยาของนายแม็กผู้ก่อเหตุโดยบอกว่าหลังจากนายแม็กเข้ามาเป็นเขยของครอบครัวก็สนิทกับนายตุ๊ผู้เสียชีวิตโดยไปมาหาสู่กันประมาณสามปีซึ่งนายแม็กเนี่ยก็จะไปนั่งเล่นแล้วก็เสพยาบ้ากับนายตุ๊ที่กระท่อมจุดเกิดเหตุเป็นประจำ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่คิดมาก่อนว่านายแม็กเนี่ยจะกล้าก่อเหตุยิงนายตุ๊เสียชีวิตนะครับโดยก่อนหน้านี้ สองสาม วันก่อนเนี่ยทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นว่าลงไม้ลงมืออะไรกันนะ ปมการก่อเหตุเนี่ยน่าจะขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเพราะทั้งคู่เนี่ยมักจะจับคู่กันเสพยานะฮะ แล้วอาจจะมีปากเสียงเนี่ยทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เขาก็ไปไหนไปกันเขาอยู่เที่ยวด้วยกันอยู่กินอยู่แถวบ้านนั้นขนำนั้นด้วยกัน
ครับ อ๋อแล้วทีนี้ไอ้ปัญหาเรื่องยาเสพติดแหละฮะ
น่าจะนะครับเพราะว่ามันมั่วสุมกันอยู่ครับ เพราะเรื่องอื่นมันไม่มี
อืม คือคือตุ๊เองก็เสพยาแล้วก็แม็กเองก็เสพยา
นอกจาก ครับ เสพก็ต้องเสพ
เสพด้วยกัน
ครับ
ทราบไหมฮะว่าเขามีปัญหาอะไรกันบ้างมีปากเสียงกันหรือเปล่า
ก็ ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ แต่ไม่ถึงกับลงมือกันมีปากเสียงกันได้ข่าวว่ามีปากเสียงกันแต่ไม่ได้ลงมืออะไรกัน
อืม
ขณะที่อีกคนหนึ่งนางสาวแมวซึ่งเป็นภรรยาของคนที่ก่อเหตุยิงนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
แย่งกันไหม
ไม่รู้เรื่องราวว่าสามีเนี่ยเดินออกจากบ้านไปก่อเหตุยิงในตู้ตอนไหน
ใช่ค่ะ
หลังจากทราบเรื่องก็ตกใจเนื่องจากที่
เขาเคยมีปากเสียงกันมั้งไหม
ไม่มีค่ะ
ผ่านมาทั้งคู่ก็ดูสนิทสนม
ดีกันมั้ย
ดี
รักใคร่กันดีไม่เคยมีความขัดแย้ง
ซึ่งทีนี้ถ้าผมไม่ผีสันนิษฐาน
ไม่เคยมีปากเสียงก็ไม่รู้ว่า
พี่ก็ไม่รู้เหมือนว่าพี่ไม่อยู่
ไม่พอใจกันในเรื่องอะไรนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสถามสามีเลยนะครับ
ปีได้เล่ง
เข้าเลย
สามีมั้งไงยัง
ไม่ได้แรงเลยค่ะเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยค่ะ
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ซึ่ง ผมสั้นนิดเดียวเออเขาเคยมีปากเสียงกันมั้งไหมที่ปีเคยเห็น
ไม่มีค่ะ
อืมดีกันมั้ย
ดีกันค่ะ
อ๋อซึ่งซึ่งทีนี้ถ้าผมไม่ผีสันนิษฐานว่าใส่ที่สามีปีได้ไปก่อเหตุ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนว่าพี่ไม่อยู่ไม่เจอทีเนี่ยพี่เพิ่งเจอผมน้องเนี่ยผมตำรวจเนี่ยพี่ไม่เจอเข้าเลย
ปีได้เล่งกับสามีมั้งไงยัง
ไม่ได้แรงเลยค่ะเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยค่ะ
อ่าอันนี้เมียของคนยิงนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งน้องสาวของผู้เสียชีวิต นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสองคนนี้เขาขัดแย้งอะไรกันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ซึ่งทีนี้ถ้าผมไม่ผีสันนิษฐานว่าใส่ที่สามีปีได้
ตอนนี้ญาติก็สงสัยเหมือนกันก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ หาข้อมูลแล้วก็บอกญาติด้วยว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเหมือนกันค่ะ
อืมก่อนหน้านี้เคยมีเราเคยทราบข่าวว่าทั้งคู่ทะเลาะกันมาบ้างไหมครับ
ไม่เคยทราบข่าวเลยค่ะแล้วก็ไม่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 มีใครคิดด้วยซ้ำว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็ยังสงสัยกันอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้
อ๋อก็คือแต่เราก็รู้มาว่าแม็กกับตู้เนี่ยสนิทสนมกันคืออยู่ด้วยกันทุกวัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นเพราะว่าเป็นเครือญาติเดียวกันเลยอยากรู้ว่าทำไปเพราะอะไรแล้วก็เหตุผลอะไรแล้วทำทำไมแล้วก็อยากจะให้ตำรวจ หา ข้อมูลเนาะแล้วก็ ดำเนินคดีตาม
อืม
ค่ะตามที่ควรจะเป็น
ได้ได้
อ่ะ ถามคนใกล้ชิดก็ยังไม่มีใครรู้ปมเหตุก็คงต้องนั่นแหละไปถามคนยิงอ่ะว่าทะเลาะอะไรกันซึ่งก็พยายามจะถามแล้วก็ไม่พูด
อืม
แต่ยังไงก็อ่ะถูกตำรวจดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของคดีอาวุธปืนนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากใต้เนี่ยขึ้นมาที่ภาคกลางหน่อยเหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าวัยโจเนี่ยครับมาด้วยกันนี่หกคนมอเตอร์ไซค์ที่สามคันนะครับมาถึงบ้านหลังหนึ่งแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับอยู่ในบ้านขณะที่นอนเปลอยู่หน้าบ้านบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับเจ้าของบ้านเขาบอกว่าการทำแบบนี้นะครับมันอุกอาจเกินไปไปแจ้งตำรวจอยากจะให้ตามจับผู้ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายหน่อย นี่นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากนางสาวบุญหลายอายุห้าสิบเก้าปีและก็นายหนวดสองสามีภรรยาว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นในขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาทั้งหมดที่สามคันมาทั้งหมดที่หกคนมาบุกมาก่อเหตุในบ้านด้วยการใช้ปืนยิงเพื่อนของลูกชายขณะที่เพื่อนของลูกชายเนี่ยนอนเล่นมือถืออยู่ที่เปลหน้าบ้านคนถูกยิงชื่อว่านายสมพงษ์สุขสันต์หรือเต้ยอายุยี่สิบสองปีได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่าถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยนี่หนึ่งนัดเลือดนี่ไหลนี่ท่วมตัวเลยนะครับแต่ว่าหลังเกิดเหตุก็เอาตัวได้ส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งตั้งอยู่บริเวณท่าเรือลบชัยนะฮะอยู่ที่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีบริเวณหน้าบ้านยังพบกองเลือดหลายกองตกอยู่ที่พื้นและก็พบกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัดตกอยู่บริเวณเปลของคนเจ็บนะครับและเขาก็แจ้งความไว้นางสาวบุญหลายเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งเห็นเพื่อนสนิทของลูกชายที่ชื่อว่าเต้ยได้มานอนเล่นมือถืออยู่ในเปลบริเวณหน้าบ้านคนเดียวซึ่งตอนนั้นตัว เจ้าของบ้านเองก็กำลังเอาขวดนมเนี่ยให้ให้หลานอยู่นะครับเอาคือเอาไปล้างที่หน้าบ้านปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคันคันละสองคนนะครับผู้ก่อเหตุเป็นคนซ้อนมาครับมาถึงบ้านปั๊บลงจากรถมาปั๊บนะครับทั้งหมดเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเดินมายังจุดที่เต้ยเนี่ยนอนอยู่แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันจากนั้นผู้ก่อเหตุได้ใช้ปืนจ่อเข้าไปที่หัวของนายเต้ยและก็ลั่นกระสุนไปหนึ่งนัดเข้าที่บริเวณท้ายทอยตัวเองนี่ตกใจมากรีบตะโกนขอความช่วยเหลือสุดเสียงเลยคนร้ายก็รีบวิ่งไปที่รถและก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนี่หลักฐานนะครับเป็นเขาเรียกว่ากระสุนปืนตกอยู่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคิดว่าอุกอาจมากเกินไปหากตัวเองไม่ตะโกนจนร้องจนเสียงหลงแบบนี้เข้าใจว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเขาเรียกว่ายิงซ้ำก็อาจจะเป็นได้ปกติแล้วนะครับเพื่อนของลูกที่ชื่อเต้ยเนี่ยก็เป็นคนเงียบๆนะไม่น่าจะมีปัญหากับใครสุดท้ายอยากจะฝากถึงตำรวจอำเภอสภ.ปากเกร็ดหน่อยให้รีบนำตัวคนร้ายมาดำเนินการตามกฎหมายโดยไวว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงผู้ที่เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
ครับ
ที่มีมอไซค์สามคันอัดคันละสองคนมาแล้วก็จอดตรงนั้นน่ะ แล้วก็ลงมาสามคนหมวกเต็มใบสามคนเลยอีกอีกสามคันก็สตาร์ทรถรออยู่ ทีมันก็วิ่งข้ามนี้มา กระโดดขึ้นตรงนั้นเลยใส่เล็งใส่เต้ยเลยแม่ว่าอาการไม่ดีแล้วถ้าหมวกเต็มใบไม่ถอดออกนะ สักพักหนึ่งมันคุยแล้วมันก็ปั้งเลย แม่ก็เลยตะโกนเลยแม่ว่าไม่ใช่แล้วเต้ยตายแน่เลยแม่ตะโกนหาตำรวจเลยทีเนี้ยนัดเดียว
อีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นคนขับเรือรับจ้างนะฮะชื่อว่านายวุฒินะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่ที่บริเวณโป๊ะเรือรับจ้างเห็นกลุ่มวัยรุ่นนี่สามคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบทุกคนได้พูดตะโกนท้าทายคนเจ็บอยู่บริเวณหน้าบ้านและก็ต่อมาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดและก็ได้ยินเสียงคุณป้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือหลังจากที่ยิงเสร็จผู้ก่อเหตุได้ท้าทายอีกครั้งและก็เดินออกจากที่เกิดเหตุไปหน้าตาเฉยไม่มีท่าทีว่าจะรีบหรือจะรีบหลบหนีว่าอย่างนั้นที่เกิดเหตุตรงนี้ลักษณะ บอกว่าเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยนะอยากจะให้เทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยเปิดไฟริมเขื่อนให้หน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่ามาเปิดแค่ช่วงหัวค่ำก็ปิดว่าอย่างนั้นเพื่อที่จะถ้าหากว่าเปิดไฟสว่างเนี่ยอาจจะป้องกันเหตุรุนแรงหรือป้องกันเหตุมิจฉาชีพก็อาจจะเกิดขึ้นได้ว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
ค่ะ